เท้าเหม็นยังกับหนูตายแก้ยังไง ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เท้าเหม็น แน่นอนเลยครับว่าคุณต้องเป็นคนหนึ่งครับ ที่ใส่รองเท้าหุ้มส้นอย่างแน่นอนครับและหลายคนนะครับก็คงคิดหาวิธีการในการแก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นเหม็นอยู่ใช่ไหมครับแน่นอนอยู่แล้วครับ วิธีการในการแก้ปัญหา ผมเชื่อแน่เลยครับว่าคุณกำลังแก้ปัญหาวิธีแรกครับ ใช้แป้งโรยครับ อันนี้เป็นวิธีการที่สืบต่อกันมาครับ เป็นสมบัติตกทอด วิธีที่สองครับ ทันสมัยขึ้นมาหน่อยครับ ค้นหาใน Google แล้วก็จะไปเจอครับสเปรย์ดับกลิ่นเท้าครับ อันที่สามนะครับก็คือทุกๆ ครั้งที่ใส่รองเท้านะครับ เราก็จะใช้วิธีการล้างเท้าให้สะอาดเช็ดเท้าให้แห้ง หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะต้องเอาแป้งโรย วิธีที่สี่ครับ เปลี่ยนรองเท้าครับเนี่ยแหละครับเป็นวิธีที่ผมคัดมาและฮอตฮิตครับ และคุณกำลังปฏิบัติอยู่อย่างนี้ ผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ได้ผลใช่ไหมครับสาเหตุนะครับที่เราแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเท้าไม่จบสักทีนะครับ เพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าแบคทีเรียนะครับกินเนื้อบริเวณฝ่าเท้าของเราครับที่ด้านๆนะครับแข็งๆไปเป็นอาหารครับแบคทีเรียก็จะเจริญเติบโตมากขึ้นครับผสมกับอะไรครับเหงื่อที่ออกบริเวณเท้าครับที่มากครับเนื่องจากว่าใส่รองเท้าหุ้มส้นใช่ไหมครับก็จะทำให้แบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดีกว่าปกติครับแล้วก็มีกลิ่นจากต่อมกลิ่นบริเวณเท้าครับเข้ามาจึงทำให้กลิ่นทวีความแรงเพิ่มมากขึ้นครับดังนั้นนะครับถ้าหากคุณต้องการแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นเท้าอย่างอยู่หมัดนะครับผมแนะนำครับนี่เลยครับ Refresh Deodorant Foot ครับเป็นครีมดับกลิ่นเท้าครับที่สามารถใช้ได้ผลและบล็อกกลิ่นได้อย่างอยู่หมัดครับ